เค
สวัสดีครับ วันนี้ผมดรณรงค์นะครับ มาสอนภาษาเยอรมันให้คุณพี่วิไลที่อยู่เยอรมันมาแกมาเรียนนะครับ ภาษาเยอรมันนี่จำเป็นต้องรู้คำถามนะครับW Fragen W Fragen คือคำถาม มีคำว่าไงอ่านให้ฟังดูสิ
เนี่ยนะ
Wo อะไร
Woher
Woher แปลว่า
จากไหน
ต่อไป
แล้วก็ was
Was แปลว่าอะไร
อะไร
ต่อไป
Wie อย่างไร
Wie อย่างไรต่อไป
Wie อะไร
Wie viel นะ
Wie viel
Wie viel แปลว่าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
ต่อไป
Er ใครเอ wer ใคร
ไหน er ที่ไหน Wer เห็นไหม Wer bist du คุณเป็นใคร
อาซู
ต่อไป
Wem
Wem
wen
Wem แปลว่าใครเหมือนกัน
เวอ
เป็นกรรมรองต่อไป
Wo ที่ไหน Wo ที่ไหน
Wo แปลว่าที่ไหนที่ไหนเนี่ยใช้คำถามถามอยู่กับที่อย่างเช่น Wo bist du
อ๋อ
Wo ist dein Handy คุณอยู่ไหนโทรศัพท์คุณอยู่ไหน
อาซู
Wo ist deine Schlüssel Schlüssel แปลกุญแจกุญแจอยู่ไหนต่อไป
Wem อันนี้ wen หรือ wem wem
Wem Wem แปลมอมะ Wem แปลว่าใครนะ
wen wen ใคร
Mit wem gehst du ไงคุณไปกับใคร
อาซู
ต่อไป
Wo
Wo ที่ไหนต่อไป
Wo ที่ไหน
ต่อไป
Wohn
Wann
Wann
เพราะว่าเป็นมหันนากาศไงพี่เลย
โอ้
Wann
Wann เมื่อไหร่
Wann ไม่ wann ไม่ใช่ wann Wann เห็นไหมเห็นไหม
วัน วันเมื่อไหร่
Wann kommst du คุณมาเมื่อไหร่ Ich komme heute ฉันมาวันนี้ไงต่อไป
อ๋อ Wohin
Wohin แปลว่าที่ไหน ที่ไหนนี่เป็นลักษณะของการถามในคำถามที่มันเคลื่อนที่นะ
ที่ไหน
อย่างเช่น Wohin gehst du บางคนใช้
โอ้
ว่า Wo gehst du hin ก็ได้ บางคนถามนะ
โอเค
Ich gehe nach Hause ฉันไปบ้านนี่ก็ได้ ต่อไป next
Warum เอ๊ะไม่ใช่ Wie lange
Wie lange Wie lange แปลว่านานแค่ไหนนะ
Wie lange นานแค่ไหน
Wie lange อย่างเช่น Wie lange lernst du Deutsch คุณเรียนเยอรมันนานแค่ไหน
โอเค
Ich lerne Deutsch ungefähr
Ein bisschen
ein Monat ฉันเรียนประมาณเดือนหนึ่งนะ
เออ
ถ้า ein bisschen แปลว่านิดหน่อยนะต่อไป
เอาโทษแล้วก็ warum ทำไม
Warum แปลว่าทำไม เช่น Warum kommst du nicht ทำไมคุณไม่มาเนี่ยประมาณนะต่อไป
Wen นะ
Wenn แปลว่าถ้า
Wen ถ้า
ต่อไป
แล้วก็ mit wem
Mit wem แปลกับใคร อย่างเช่นคุณ
mit wem กับใคร
มากับใคร Mit wem kommst du นะ
Yeah.
หรือคุณไม่สนิทก็เป็น Mit wem kommen Sie นะ ประมาณนี้แหละนะ อันนี้เป็นตัวอย่างการสอนภาษาเยอรมันนะครับ
โอเค
นิดหน่อย โอเค ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครจะเรียนก็เรียนกับดรณรงค์เบอร์โทรศัพท์
โอเค
0816193358 ย้ำนะครับ 0816193358 โรงเรียนอยู่ที่พัทยานะครับ เมืองพัทยาถนนชายหาด ซอย 13/2 พัทยาใต้ครับ โรงเรียนสอนภาษาดรณรงค์นะครับ ขอบคุณครับ Auf Wiedersehen แล้วพบกันนะครับ ไม่ เราต้องให้เขา
โอ้ต้อง
ต้องลงไง
อ่า